เจอ
อ่า
กินข้าวด้วยกัน
ที่งงมารอบเดียว มันทางขึ้นด้านโน้นที่มัน มันเข้าไม่สะดวกไง คือตรงนี้มันจะสั้นสุดแล้วครับ
รับรับไว้แล้ว ยาวอ่ะ
แต่คือแต่ช่วงช่วงจะเข้าแบบนี้เนี่ย
วันนี้สองวันใช่ไหม
อยู่ที่สามสิบ
โอ้นี่ สถานที่ดี ครับ
ไม่ไม่ติดแล้วเนาะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บอกแต่ว่า เราเก็บแค่สองสามวัน แต่แต่ว่ามันต้องเก็บการของของเราต้องระวัง ต้องแยกต้องแยกให้เขาใส่แล้วเขาวางหน้าห้อง แล้วเราก็มาจำไม่ได้แมเนจอะไรเลย มึงนั่งดูหน้าจออ่ะ พอมึงนั่งดูหน้าจอดูได้เพราะเราเราดูกล้อง เราเราจะไม่เข้าไปคอเนี่ยเดี๋ยวพี่สั่งไปที่ เวลาถ้าเกิดว่าเกิดวัน
เพราะว่าเดี๋ยวตอนตอนลำบากลำบากตอนลำเลียงฉุกเฉินครับใช่ครับ
มันอัพมายังไม่หมด
แต่ถ้าเป็นเคสทั่วไปผมไม่ห่วงเพราะว่ามันไม่ได้เร่งรีบ
แต่ผมกลัวพวกเชียงใหม่เหมือนวันแรกที่ผมรายงาน
ภาพรวมเป็นหลัก เพราะว่าเราก็จะคอยดูว่าเออมีใครต้องการแต่เดี๋ยวมันเข้ามาในนี้ เพราะว่าส่วนนอกอะมันมีหลายคนอยู่
แล้วมองเราให้เขาเสียงมา
ตามที่ท่านนายแพทย์สจว่าจะห้าสิบคนขึ้นไปนะ
มีร้านอาหารครับ
โอเคแล้วใช้ห้องเยอะ แล้วทีนี้นี่ไอ้ตำรวจมาถามว่ากลัวไงเจ้าหน้าที่ในใส่พีผมเห็นละ พี พี อี ใส่จัดเต็มการดูซี่เพราะเป็นเคสใหม่มันมันน่าใช้แต่ว่าถ้าบอกมีไว้เราเตรียม ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้สมทบไปไหนเดี๋ยวจะให้มันจัดการเพราะว่ามันโจทย์ประจำการโรสตอไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่ที่ไหมแต่จะมีหัวหน้าทีมเป็นพยาบาลเพราะมันไม่ได้
ตอนนี้โรงพยาบาลในจังหวัดพะเยานะครับไม่ว่าของรัฐก็ดีของเอกชนก็ดีรวมถึงศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยพะเยาก็ดีเนี่ยเรามีความพร้อมนะครับโดยเฉพาะวันนี้ขณะนี้นะครับเอ่อเราอยู่ที่ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ย จะเป็นจะใช้เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับซึ่งวันนี้เรามาตรวจความพร้อมเป็นครั้งที่สองซึ่งจะเปิดรับผู้ป่วยในวันนี้ความพร้อมในขณะนี้นะครับก็อยู่ที่ ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเผื่อไว้สำหรับการบริหารจัดการ ซึ่งมันจะเริ่มในการเปิดใช้ในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าสถานการณ์ณขณะนี้นะครับ ขอให้ผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ไปนี้ผมเชื่อว่าสถิติผู้ป่วยผู้รับเชื้อเนี่ยนะครับก็คงจะจะหยุดนิ่งไม่ขยับสูงมากนะครับ ในช่วงนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่มันสูงนิดนึง แต่เนื่องจากว่าเป็นการเคลื่อนย้ายของผู้คนนะครับ ที่คลัสเตอร์ต่างๆที่กรุงเทพมหานครก็ดีหรือเชียงใหม่ก็ดีนะ ซึ่งตรวจพบมากนะผู้คนก็เดินทางกลับภูมิลำเนา ก็เชื่อมั่นนะทุกคนพี่น้องคนไทยก็ยังเชื่อมั่นว่าเมื่อกลับภูมิลำเนาแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้การได้รับการดูแลจากชุมชน จาก อำเภอและจากจังหวัดโดยบุคลากรทางการแพทย์นะครับเพราะฉะนั้น
ยอดผู้ป่วยขณะนี้นะครับ ยอดยืนยันณปัจจุบันนี้วัน วันนี้คือเวลานี้นะครับ เราต้องนับเป็นเวลานะครับเพราะทีนี้ยอดเราอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากอัตราการตรวจของเราเนี่ยของพะเยานี่พบ ไอ้สองร้อยกว่าเทสนี่จะพบประมาณ สามสี่ คนก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพิ่มในเรทขนาดนี้เนี่ยคิดว่าโรงพยาบาลสนามขนาด สามสิบ เตียงนี่เอาอยู่ นะครับการที่เอาอยู่ในที่นี้ก็ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับ ในการเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ใส่แมสล้างมือ นะครับ แล้วก็เช็คอินไทยชนะหรือพะเยาพร้อม อันที่สองกรณีที่มีลูกหลาน กลับมาแล้วนะครับ จาก พื้นที่กรุงเทพหรือว่าถ้าเชียงใหม่ก็โฟกัสที่เป็นนักศึกษามช ก็ให้แยกลูกหลานนะครับ ให้แยกกินข้าวเดี่ยวกินข้าวกล่อง ครับ ให้ระวังแล้วก็แนะนำให้ประเมิน ให้ประเมินโดยอสมที่บ้านแล้วไปตรวจนะครับ ที่โรงพยาบาลพะเยากับพะเยา